บ้านพี่อยู่ฝั่งนี้ ตัวสะพานคนกลางอาบน้ำกันเหมือนกันทุกที มาสิข้ามคลองรักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งถนนถึงน้องอยู่ฝั่งถนนไกลโพ้นแต่ก็ใฝ่ฝันพี่จะว่ายน้ำไปแล้วมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจ คนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกลรักมันปักราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดี บ้านน้องอยู่ฝั่งถนนและบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้แม้ถ้าน้องไม่ตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที มาข้ามคลองรักกันรักกัน นี้ถือว่าสะพานคนกลางอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีคือมาสิข้ามคลองรักกันรักกัน ถึงน้องอยู่ฝั่งถนนไกลโพ้นแต่ก็ใฝ่ฝันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจ
อยู่ตรงกลาง บังไปอยู่มันบัง
คนว่ายน้ำข้ามคลองคลอง
ขึ้นไปเต้นอะไรอยู่ มองไม่เห็น
ข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกลรักเป็นปักราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดี บ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นและบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้ แม้ถ้าน้องเมตตาและว่ายน้ำมาหาพี่สักที มาสิข้ามคลองมารักกันรักกัน ไม่มีเหลือๆมาจากนี้บ้างสิ
น้ำมาน้ำอ่ะ
เจ้าภาพ
น้ำ
พ่อคุณแม่ครับ
เอาพัดไปให้หน่อย
ไชยาหิวน้ำ
เอาพัดไป พัดไป เอาพัดหน่อย
ไชยาอยากได้น้ำ
ดิเอาพัดไปให้หน่อยพัดไปให้อะไรเนี่ย
น้ำเปล่าไม่มีขอน้ำใจสักหยดก็ยังดี
ไปลุก ลุก ลุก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  ลุกลุกเอาพัดไปให้ลุก
ไม่เป็นไรครับล้อเล่น
ลุกเอาให้เอ
ก็สนุกกัน
จบแล้ว
ในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวยังมีน้องมิ้น
เลิกแล้วเองไม่ใช่
และหลายผู้แสดงนะครับในวันนี้นะครับแล้วก็จะมามอบเสียงเพลงให้แล้วรวมทั้งผมด้วยนะครับ
จบแล้ว จบแล้วไปดิ
ก็เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้ถ้าท่านไม่ลุกหนีกันไปไหนเสียก่อนนะครับก็จะสนุกมากๆนะครับแล้วก็ขอบอกเลยนะฮะไหนๆท่านก็มาแล้วเมื่อร่วมชะตากรรมกันแล้วก็กรุณานั่งดูกันให้จบด้วยนะฮะ เมื่อสักครู่นี้นะครับเปิดไฟไปเนี่ยเห็นหน้ากันหมดแล้ว นะฮะนี่ไงเปิดแล้วเห็นหน้าหมดแล้วนะฮะนั่งยิ้มกันด้วย หวังว่าร้อนใช่ไหมครับร้อนท่านก็อยู่ข้างล่างยังร้อนเลยนะครับที่อยู่ข้างบนนี่แบบว่า
เดี๋ยวเอาพัดไปด้วย ไม่เอายายแจ๋วเอาไปให้
ร้อนเสียดายนะครับวันนี้ผมมา มืดไปสักนิดหนึ่งเพราะว่าไปถ่ายสารคดีมา
นู่น ไงยายแจ๋วให้เองสิ
สารคดีนี่นะครับเขานำมาไปออกทั่วโลกซึ่งผมเป็นตัวแทนของคณะลิเกนะครับก็เขามาถามว่าชีวิตของความเป็นลิเกเนี่ยเป็นอยู่อย่างไรเดี๋ยววันนี้ก็จะมีน้องอีกคนหนึ่งซึ่งอยู่ในความดูแลอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชธิดานะครับเดี๋ยวก็จะขอ
แจ๋วให้เอง ยายแจ๋ว แจ๋วให้เอง พัดสิพัด พัดพัด พัด <laughs>
อะไรฮะ
พัด
เจริญพรโยม
ยืนพัดสิยืนพัด เออ เออ แน่
น้ำเย็นๆนี่นะเวลาอากาศร้อนๆนี่กินน้ำเย็นไปมันชื่นใจ เสียใจด้วยนะคนข้างล่างที่นั่งพัดกันร้อนๆนะไม่มีน้ำเย็นๆกิน เดี๋ยวพบกับผมอีกช่วงหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เอาพัดคืนมา